สวัสดีครับ ผมเด็กชายคุณัทจางศรี ชั้นม หนึ่งทับสองเลขที่สี่ วันนี้ผมจะมาสอบทักษะกีฬาเบื้องต้นครับ การเลี้ยงบอลมีอยู่สี่แบบ คือ ข้อเท้าด้านใน ข้อเท้าด้านนอก หลังเท้า และฝ่าเท้าครับ การรับส่งมีอยู่สามแบบ คือ ข้อเท้าด้านใน ข้อเท้าด้านนอก และหลังเท้า ทักษะการยิงมีอยู่สามแบบ คือ ข้อเท้าด้านใน ข้อเท้าด้านนอก และหลังเท้า ทักษะการโหม่งมีอยู่สองอย่าง คือสกัดกับทำประตู ผมขอจบคลิปเก็บคะแนนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ